สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Witches Tarot by ชุลีกรกับแม่หมอชุลีกรนะคะ จักรวาลเตรียมส่งสิ่งใดมาให้กับคุณนะคะ หัวข้อคลิปในวันนี้ เอ่อแม่หมอไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นบุคคลหรือเป็นสถานการณ์นะคะ จะไม่กล้าการันตี ตอนแรกว่าจะทำคลิปแบบ เหมือนมีพลังงานของพวกคุณนะ จะได้เจออะไรบางอย่าง จะได้รับอะไรบางอย่าง ไม่อยากฟันธงว่าเป็นเป็นบุคคล การจะได้เจอบุคคลหรือเปล่านะ มาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกแล้วกันนะคะ แต่ความรู้สึกของแม่หมออ่ะ อาจจะ อืม อาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งนะ อืม มาดูซิว่าใช่ไหม หรือจะเป็นเหตุการณ์ แต่ต้องทำหัวข้อนี้ ต้องทำว่าจักรวาลกำลังจะส่งสิ่งใดมาให้กับคุณแน่นอน มีหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ พวกคุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง ในช่วงเวลาที่สำคัญในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพวกคุณนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอเช็คพลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะ จากไพ่เทพคติสำหรับนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะอุ้ยใบนี้เลยแล้วกันนะ คุณได้พระพุทธ พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอในวันนี้ส่วนใหญ่เลยนะ เป็นคนที่เป็นนักเจรจา เป็นนักพูด เป็นนักปราชญ์ เออ เป็นนักปราชญ์ เป็นนักเจรจานะ ทำการค้าได้นะคะ วาทศิลป์ดีมากๆ เป็นเซลล์ได้นะคะ เป็นเอ่อฝ่ายขายได้ เป็นการตลาดได้ หรือเป็นทั้งหมดเลย <laughs> เป็นทั้งหมดเลย ฉันสื่อสาร ฉันทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารอะไรพวกนี้ได้หมดเลย พระพุทธ เป็นเกี่ยวกับการสื่อสาร และมีความนิ่ง สื่อสารก็คือไม่ได้เป็นคนที่โกหกนะ สื่อสารด้วยหัวใจ สื่อสารผ่านผ่านความความเป็นจริง คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น แล้วพูดไปแบบไปในแนวที่มีประโยชน์ด้วย คำว่าคิดยังไงพูดอย่างนั้นคือมีประโยชน์นะ ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ พลังงานของคุณคือดีอ่ะ อืม ประมาณดี แล้วก็จักระหัวใจก็เปิด จักระหัวใจเปิดเนี่ย เป็นคนที่สื่อสารหรือเป็นคนที่พูด หรือเป็นคนที่ส่งพลังงานให้กับคนรอบข้างด้วยหัวใจที่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เข้าใจ เข้าใจชีวิต แม่หมอเห็นการเข้าใจชีวิตของคุณ พลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วมาดูนะคะว่าจักรวาลเตรียมส่งสิ่งใดมาให้กับคุณนะคะ จักรวาลเตรียมส่งสิ่งใดมาให้กับคุณคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งใดจากจักรวาล โห มหากาลีชัยชนะการเฉลิมฉลองและการคึกคะนอง ต้องตีกระดิ่งเลยนะคะ แม่หมอคิดว่าคุณน่าจะผ่านบททดสอบแล้วล่ะ เป็นบททดสอบใหญ่ คุณอาจจะแบบ เออบททดสอบฉันมีมาตลอดชีวิต แต่อันนี้เป็นมหากาพย์ แม่หมอรู้สึกว่าบททดสอบของคุณที่ผ่านมาเป็นมหากาพย์ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเจอบททดสอบยิบยิบย่อยๆ แต่นั่นคือกิ่งก้านสาขาของมหากาพย์บททดสอบ ประมาณนี้ และตอนนี้จักรวาลเตรียมส่งชัยชนะ เตรียมส่งแบบ เฮ้ย หายเหนื่อยสักทีอะไรประมาณนี้ นี่คือไพ่ใบนี้คือไพ่ของชัยชนะของ พระแม่กาลี นะคะ ไพ่มหากาลี ผ่านผ่านศึกผ่านสงคราม จริงๆไพ่ใบนี้ถ้าใครรู้ประวัติของท่านนะ จะรู้เลยว่าท่านน่ะเอ่อมาสู้กับเอ่อมารเนี่ยแทนพระศิวะนะคะ แทนพระศิวะ เพราะว่าพระศิวะเป็นคนให้พรกับมาร ทีเนี้ยคนให้พรจะจะไอ้นั้นไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ แม่หมอจะพูดคร่าวๆแล้วกัน ทีนี้พระแม่กาลีก็เอ่อมามาแทนนะคะ แล้วตอนตอนที่สู้รบกับมารเนี่ย ก็คือพยายามพยายามที่จะแบบคือชนะแล้ว แต่แต่พอพอมารถูกจึ๊ดอะไรแบบเนี้ย แล้วทีเนี้ยเลือดออกมาแล้วก็กลายเป็นมารอีก ผุดขึ้นมาอีกแบบงอกขึ้นมาอีกอ่ะ จนใช้เวลาแบบเนิ่นนานมากๆ จนพระแม่ก็คือแบบชึกเศษอาจารย์ลองไม่ให้ไม่ให้แผ่กิ่งก้านอะไรแบบนี้ พอทำสงครามนานจนเกินไปอ่ะ พอพิชิตหรือชัยชนะได้แล้วเนี่ย แต่ความรู้สึกอ่ะ ความรู้สึกอินกับเรื่องนั้นมันยังไม่หาย เพราะแกใช้พลังท่านใช้พลังที่แบบ แบบเยอะมากอ่ะ เหมือนคนที่ไปอยู่ในสมรภูมินานๆอ่ะ จะกลับมาใช้ชีวิตลำบาก จะกลับมาใช้ชีวิตปกติลำบาก เพราะเพราะสมองมันสั่งการ อันนี้แม่หมอเปรียบเทียบคนธรรมดาก่อนนะ เออ เพราะสมองสั่งการแบบนั้นแล้ว จึงเป็นเรื่องที่ลำบากมาก พระศิวะจึงต้องไปช่วย ไปช่วยให้พระแม่กาลีอ่ะได้ได้รู้ตัวอะไรแบบนี้นะคะ ไปช่วยให้พระแม่กาลีได้รู้ตัวว่า อ่ะ โอเค ตื่นได้แล้วนะ ตื่นได้แล้ว จบแล้ว เออ สงครามครั้งนี้จบแล้ว อะไรประมาณนี้ แล้วพระแม่กาลีด้วย ด้วยความผูกพันกับพระศิวะ ก็กำลังจะเหยียบ เอ่อ พระศิวะนอนให้พระแม่กาลีแบบเหยียบนะ แต่พระแม่กาลีแบบรู้ รู้สึกตัวด้วยความรัก ด้วยความแบบ ด้วยจิตที่ผูกพันกัน จึงรู้ตัวว่า จึงได้สติแหละ พูดง่ายๆ จึงได้สติ แล้วก็คือ โอเค จบ ทุกอย่างราบรื่น ที่เล่าประวัติคร่าวๆแบบเนี้ย เพราะว่าสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้คุณน่ะ คุณเอาไป แตกแขนงกับชีวิตของคุณได้เลย ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ทุกอย่างมันจบ ถึงเวลาที่จบ และการจบสงครามในครั้งนี้ ถามว่าชีวิตคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่นะแต่คุณผ่านสิ่งที่มันยากๆที่สุดในชีวิตไปแล้ว จักรวาลบอกว่าสิ่งที่มันยากที่สุดในชีวิตของคุณมันผ่านคุณผ่านบททดสอบ ถ้าเหตุการณ์ในอดีตมันวนกลับมาซ้ำอีกคุณไม่ไปวนลูปกับมันแล้วคุณก้าวข้ามมันได้เลยคุณรู้สูตรคุณรู้เคล็ดลับคุณรู้วิธีการก้าวข้ามปัญหานั้นๆไปได้ ดังนั้นไอ้อุปสรรคใหญ่ๆมันจะไม่เกิดขึ้นกับคุณอีก จักรวาลเหมือนมาการันตีว่าหลังจากนี้สิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณก็คือความสงบสุขความผาสุกความสบายใจ คือจากไพ่ใบนี้คือ ตีความหมายได้เยอะมากๆดีจังเลย อ่ะขยายความต่อนะคะ พระอาทิตย์ พลังงานอำนาจและศูนย์กลาง พระพายตามอำเภอใจแปรปรวนรวดเร็ว แล้วก็พระอังคารโอ้โห แต่ละใบออกมานี่คือถ้าคือไฟอะไฟคือไม่ต้องต่อสู้กับสงครามอะไรที่มันหนักหนา คุณแม่หมอสังเกตเห็น แม่หมอสังเกตเห็นไพ่สามเจ็ด สามสิบสี่ แล้วก็สามสิบเก้าเลขสามนำหน้าหมดเลย สักครู่นะคะ สามเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบสี่ แล้วก็สามสิบเก้า มีมีนัยยะในตัวเลขทำให้แม่หมอสนใจตัวเลข ขอถอดรหัสแป๊บหนึ่ง คุณจะได้สื่อสารหรือทำงาน กับผู้อื่นผ่านความเป็นตัวของตัวเอง ผ่านความเป็นตัวของตัวเองมากๆเหมือนเป็นช่วงเวลา ที่เหมาะสมที่คุณจะได้ทำตรงนี้ได้เต็มที่ จักรวาลสนับสนุนคุณในเรื่องนี้มากๆเลย คุณคือแหล่งพลังงานสำคัญถ้ายิ่งคุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอยู่ในจุดของตัวเองอยู่ในความเป็นตัวเองคุณจะสร้างแหล่งพลังงานที่สำคัญของชีวิตของคุณได้ คุณมีความมั่นคงนะอารมณ์คุณ เอ่อหรือสติปัญญาหรือความรู้อะไรเงี้ยมันจะเกิดขึ้นเร็วมากๆคุณจะผ่านสถานการณ์ตรงหน้าด้วยการคิดการตัดสินใจได้แบบรวดเร็วแต่ไอ้ความรวดเร็วมันมันมีความมั่นคงอยู่ในนั้น ไม่ได้เป็นความรวดเร็วแบบหุนหันพลันแล่น คุณมีความมั่นคงเวลาคิดอ่านตัดสินใจอะไรมันรวดเร็วและ ไม่ต้องมานั่งคิดช้าไม่ต้องมานั่งกังวลตัดสินใจณตรงนั้นแล้วถูกต้องที่สุด คุณเหมือนถูกฝึกจน จนรู้หมดแล้วอะจบหลักสูตร แม่หมอเห็นการจบหลักสูตร แล้วก็เป็นเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆอะแข็งแกร่งจากสภาวะหรือเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอมา แข็งแกร่งจริงๆอะของแท้ แข็งแกร่งแบบ ไม่ใช่ของปลอมอะไม่ใช่หลอกตัวเองไม่ใช่หลอกสมองตัวเองไม่ไม่ใช่แบบ ผิวเผินฮะมันแกร่งจริงๆ คุณเองไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณแกร่งขนาดไหน ถ้าคน คนที่เจอสภาวะแบบคุณน่ะ มันไม่สนใจอะไรแล้วอะ คือไม่ต้องสนใจ สภาวะอื่นแล้วอะเพราะมันผ่านจุดจุดยืนของตัวเองมา มันผ่านจุดที่รู้ว่าตัวเองจะอยู่รอด ได้อย่างไร ขอถอดรหัสต่อสักครู่ เนี่ยมีแม่หมอแม่หมอเห็นเลขจักรวาลทั้งนั้นเลยคุณ เลขจักรวาลทั้งนั้นเลยเนี่ยวันนี้จักรวาล ประทับพลังงานณคลิปนี้จริงๆมีเลขเจ็ด มีเลขสิบ มีเลขสิบสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งสองอะไรประมาณนี้เออ ความรู้สึก ความรู้สึกที่แม่หมอรู้สึกถึงตัวเลขอะแล้วมันคือตัวเลขเนี้ยเป็นตัวเลขของจักรวาลเป็นตัวเลขของการสื่อสาร การสื่อสารโดยตรงที่จักรวาลพัดสื่อสารกับคุณได้แล้วคุณคอนเน็กกับจักรวาลได้แล้ว แบบพลังงานแบบนี้แม่หมอเชื่อนะว่าคอนเน็กได้แน่นอนผ่านมาเยอะมากอะ ผ่านอะไรมาเยอะมาก คนอื่นไม่ต้องเข้าใจก็ได้ว่าฉันผ่านอะไรมา เพราะชีวิต แต่ละคนน่ะก็โฟกัสที่ชีวิตตัวเองเนาะฉันผ่านเยอะกว่าเธอผ่านอย่างนี้เธอโชคดีคือไม่ไม่คุณไม่สนใจว่าใครจะมองยังไงคุณไม่สนใจว่า คนอื่นจะผ่านยังไงแต่คุณสนใจว่าคุณผ่านมาได้ยังไง แล้วคุณเก็บทุกประสบการณ์ของคุณมาใช้ถึงเวลาที่ ที่บอกไปตอนแรกนะถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องแบบเฉลิมฉลองกับการใช้ชีวิตของคุณละ การเฉลิมฉลองกับการใช้ชีวิตเนี่ยไม่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องไปเอ่อไปไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นการเฉลิมฉลองเป็นการเฉลิมฉลองผ่านภายในของคุณ คือหลังจากนี้เหตุการณ์ต่างๆที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณมันง่าย มันง่ายสำหรับคุณมันอาจจะเป็น เหตุการณ์ยากของคนอื่นแต่สำหรับคุณมันง่ายอ่ะ เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณคุณรู้แล้วคุณรู้ว่าเหตุการณ์นี้เข้ามาจะต้องทำยังไง จะต้องผ่านไปได้ยังไงแต่สำหรับคนอื่นคือมันโคตรยากแต่สำหรับคุณไม่ยากเลย คุณพร้อมที่จะเดินหน้าต่อถึงคุณจะจบศึกสงครามแล้วผ่านบททดสอบแล้วพอผ่านบททดสอบพอผ่านศึกสงครามปุ๊บคุณเริ่มทำงานเต็มที่ พอไพ่แต่ละใบคุณเห็นไหม เนี่ยขี่ม้าพร้อมพุ่งทะยานแล้วไพ่พระอังคารเนี่ยพระอังคารนี่คือแบบโอ้พร้อมศึกอะ พระอังคารนี่คือพร้อมศึกมาก แก่งมากพร้อมศึก ทำงานได้เต็มที่ไม่ต้องไปพะวักพะวงว่าทำไมนู่นนี่นั่นมันจบกระบวนการนั้นจักรวาลบอกว่าจบกระบวนการ cycle นั้นแล้ว cycle ของบททดสอบถ้าคุณไปสมมติคุณเปรียบเทียบแบบคุณลงมาเนี่ยมาเรียนเนี่ยคุณเรียนจบแล้ว อ่ะพอเรียนจบจักรวาลบอกว่าอ่ะเธอทำงานบนโลกมนุษย์ใบนี้ต่อเลยฉันจ้างเธอฉันจ้างเธอเป็นเป็นเป็นครูเป็นโค้ชเป็นคนนำทางฉันจ้างเธอเป็นอะไรแบบเนี้ยเออเป็นแล้วแต่แล้วแต่แผนกไหนก็ว่าไปอันนี้ยกตัวอย่างนะเหมือนเรียนจบแล้วแล้วเขาจ้างงานต่อ จักรวาลจ้างงานต่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะเป็นเป็นความสนุกแล้วแม่หมอเห็นการทำงานของคุณแบบสนุกมากขึ้นราบรื่นมากยิ่งขึ้นและใต้สำรับเป็นพระแม่ลักษมีนะคะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง จักรวาลเตรียมส่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความรักความสบายใจมาให้กับคุณและความรักความสบายใจความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เนี่ยคุณเห็นถึงคุณค่าของสิ่งนี้ ว่าได้มาอย่างไงคุณเท่านั้นที่รู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดได้มาอย่างไง และคุณจะรักษาสิ่งนี้ไว้ คุณสามารถขอบคุณสถานการณ์ชีวิตของตัวเองได้ตลอดเวลาและแม่หมอเชื่อว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของเจ้าของคลิปนี้คุณขอบคุณสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมาได้ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะทำให้คุณเสียใจสุดๆช้ำใจสุดๆสูญเสียอะไรไปบ้างแต่คุณขอบคุณได้แบบเต็มปาก ขอบคุณเลยเพราะถ้าไม่มีเหตุการณ์นั้นไม่มีคุณในวันนี้ จาก ร่างที่จะต้องไปสู้ศึกสู้สงครามกลายเป็นร่างที่จะต้องมานั่งบัลลังก์ เป็นจักรพรรดินีเป็นราชินีผู้ทรงด้วยปัญญาและความรักความเมตตา อันนี้คือเปรียบเทียบถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ คุณก็เปรียบเทียบพลังงานของ feminine คุณผ่าน masculine มาแล้วอ่ะคุณผ่านการเข็นเขี้ยวผ่านแบบทำสงครามทำศึกอะไรก็ตามที่จะต้อง เข็นเขี้ยวกับชีวิตตัวเองมาแล้วและจุดนี้เป็นจุดที่ถึงเวลาที่คุณจะนั่งบัลลังก์ด้วยความสบายใจ ส่งไม่ใช่นั่งเฉยๆไม่ใช่เสวยสุขอย่างเดียวแต่การเสวยสุขในพลังงานของตัวคุณคุณส่งความเมตตาคุณส่งความรักคุณส่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้ภายนอกด้วย จักรวาลบอกว่าจิตวิญญาณของคุณพลังงานของคุณบนโลกมนุษย์ใบนี้ให้ความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งแก่โลกมนุษย์ใบนี้ด้วย เพราะมันเกิดจากภายใน จักรวาลเตรียมส่งสิ่งที่ดีที่สุด ต้อนรับ ต้อนรับ การจบการศึกษาของคุณจบบททดสอบของคุณเหมือนคนที่เรียนจบอะนะตามโรงเรียนเขาก็จะมีแบบ เอ่อจัดงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบัณฑิตน้อย <laughs> แต่สำหรับคุณนะไม่ไม่ใช่บัณฑิตน้อยอาจจะเป็น โรงเรียนที่ แม่หมอคิดว่า เหมือนคุณไปเรียนหน่วยซิลอย่างนี้ก็ได้พลังงานเป็นแบบนั้นนะ เออเหมือนไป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 เรียนไปเรียนนาวิกเอออะไรแบบเนี้ยที่มันที่มันลำบากลำบนอ่ะเออไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครเขาเรียนกันหรอกไม่ค่อยมีใครเขาสมัครมันน้อย แต่คนก็อยากไปแต่คุณทำได้อ่ะ คุณทำได้ สมุนไพรแพทย์ทางเลือกศัลยแพทย์ จักรวาล โอ้โห The Sun จักรวาลบอกว่า คุณจะได้ทำหน้าที่ของคุณได้แบบเต็มที่มากๆ คุณจะได้ทำหน้าที่ของคุณได้แบบราบรื่น หน้าที่ของคุณการยืนอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ คุณไม่ได้ต้องการความโดดเด่น คุณไม่ได้ต้องการสิ่งที่เลิศเลอประเสริฐศรี การยกยอปอปั้นใดๆ คุณไม่ได้ต้องการมีตัวตนด้วยซ้ำบนโลกมนุษย์ใบนี้ แต่จักรวาลเห็นการทำงานของคุณ จักรวาลเห็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในพลังงานของคุณ จักรวาลเห็นประสบการณ์ที่ดีของคุณ จากที่คุณได้เรียนรู้มาจนจบหลักสูตร การใช้ชีวิต หลังจากนี้คุณจะได้ทำงาน หรือบางคนได้เป็นผู้เยียวยา ได้เป็นผู้เยียวยา ได้เป็นเหมือน เอ่อ พลังงาน ไม่หมอจะเขาเรียกว่าอะไรอะลม ลมหนุนเหรอ คุณ คุณต้องการเป็นอย่างนั้นน่ะ เวลา เวลาที่บางอย่างจะต้องใช้แรงสนับสนุนน่ะ เหมือนลมอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะอะไรอะลม เวลาคุณจะ เอ่อ จะเรียกว่าอะไร ไม่หมอจะยกตัวอย่างสมมติว่าเรา เราเล่นว่าวอะ เราต้องการลมใช่ไหม เพื่อให้ว่าวขึ้น แต่เราเห็นลมไหม เราไม่เห็นน่ะ แต่ว่าวนั้นจะต้องขึ้นได้เพราะลม คุณต้องการเป็นแค่ลม และคุณจะเป็นสิ่งนั้น คุณจะเป็นกองหนุนที่หลายๆคนอาจจะมองไม่เห็น และตรงนี้คุณก็ไม่ได้แคร์ เพราะอ่านพลังงานของคุณไปแล้วว่าคุณไม่ได้แคร์ว่าใครจะเข้าใจจะเห็นอะไรไหม แต่คุณแคร์กับการได้เป็นกองหนุน คุณแคร์กับการได้สนับสนุน คุณแคร์กับการได้ได้ส่งพวกเขาขึ้น พลังงานของคุณคือลม พลังงานลม ชัด ที่จะหนุน คุณนึกถึงลมอะ ลมคือช่วยหลายๆอย่าง ช่วยความร่มเย็น อยู่ดีๆพลังงานของคุณก็ส่งความร่มเย็นให้กับคนอื่น ถามว่าเขาเห็นลมไหมไม่เห็น ทุกคนเห็นลมไหมไม่เห็น แต่พวกเขาสัมผัสได้ และนั่นคือเป้าหมายของคุณ คุณสามารถปลดแอกพันธนาการทุกอย่างที่มันเป็นโซ่ตรวนของมนุษย์บนโลกมนุษย์ใบนี้ ได้ค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่หมอจะไม่พูดว่าได้แบบเต็มที่เต็มร้อยอะ เพราะยังไม่ได้สุด ยังไม่ได้สุดเส้นทางของคุณ พลังงานของคุณ ก็ไม่อยากให้แม่หมอพูดว่ามันจบแล้วมันสุดแล้วเพราะคุณต้องการความตื่นเต้นคุณต้องการการเรียนรู้อีกเพราะคุณคิดว่าชีวิตของคุณยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะมากๆแต่เส้นทางการใช้ชีวิตของคุณหลังจากนี้ไม่ได้เป็นเส้นทางที่เหมือนเดิมแล้ว จักรวาลออกมาบอกเลยว่าสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ใช่เส้นทางเดิม แต่มันเป็นเส้นทางที่คุณคุ้นชิน เป็นเส้นทางที่คุณคุ้นชินแต่คุณไม่ต้องไปเป็นผู้เล่นอีกต่อไป คุณเป็นกองหนุน คุณจะเป็นกองหนุนให้กับอีกหลายๆพลังงานบนโลกมนุษย์ใบนี้ และคุณจะทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆคุณจะพาพวกเขาผ่านอุปสรรคปัญหา เพราะคุณได้เดินบนเส้นทางนั้นมาแล้วคุณผ่านมาแล้วคุณรู้มาแล้ว คุณเป็นเหมือนพลังงานหลัก ที่หลายๆพลังงานต้องการ และ บอกได้เลยนะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องการ คุณบอกคุณบอกว่าแม่หมอฉันรู้สึกแบบนี้มาตั้งนานละฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องมาทำอะไรสักอย่างเพื่อ หลายๆพลังงานแต่ฉันยังไม่เก็ตเต็มร้อย แม่หมอคิดว่าหลังจากที่คุณชมคลิปของแม่หมอในวันนี้คุณจะได้เก็ตแบบเต็มร้อยมากๆและเป็นเรื่องที่ทำให้ใจคุณแบบ ใจฟู ใจฟูมากๆถ้าหลายๆคนที่เขาบอกคุณว่าเฮ้ยสิ่งนี้เราทำให้ใจฟูเหรอเธอทำหน้าที่นี้เธอรู้เหรอว่ามันจะได้อะไรคุณไม่ได้สนใจคำพูดคนอื่น คุณสนใจแค่ใจตัวเองอะเพราะจักระหัวใจของคุณเปิดที่แม่หมอบอกไปตอนแรกอะจักระหัวใจของคุณเปิดออกและพอจักระหัวใจของคุณเปิดออกพลังงานของคุณมันเฟื่องฟูมากๆคุณเห็นสีไพ่ไหมมีสีเหลืองสีแดงสีส้ม คือจักระฐานรากของความมั่นคงทั้งหมดสามจักระหนุนจักระที่สี่มากๆคนที่มีความมั่นใจ จะเกิดความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์การใช้ชีวิตมันจะเกิดตามมาเพราะเรามั่นใจว่าสิ่งที่คุณสิ่งที่เราทำสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์นั่นคือความมั่นใจ ใครจะบอกว่าสร้างไม่สร้างคนอื่นไม่ต้องมาพูดไม่ต้องได้ยินเข้าหูเลยทำไมแม่หมอต้องพูดถึงคนอื่น เพราะคุณอยู่ร่วมกับคนอื่น เพราะคุณทำงานร่วมกับคนอื่น ดังนั้นคำว่าคนอื่นจึงมีอิทธิพลแต่คำว่าอิทธิพลของคนอื่นไม่ใช่เป็นคำพูดของเขาที่จะมาตัดสินคุณ แต่อิทธิพลกับคนอื่นเนี่ยของคุณเนี่ยคือคุณช่วยคนอื่นช่วยเป็นลมหนุนใต้ปีกพวกเขาหรืออะไรก็ตามแบบนี้ คุณเป็นแบบนั้นคุณคือพลังงานแบบนั้นและคุณไม่ได้ต้องการให้เขาเห็นตัวตนของคุณด้วยซ้ำ ลม รุนแรง แต่ถามว่าคนเห็นลมไหมไม่เห็นแต่เขาสัมผัสได้จากอะไรเขาสัมผัสได้ว่าตรงนี้มีลมได้จากวัตถุตรงนั้นปลิวถูกไหม นั่นคือพลังที่ซ่อนเงียบอยู่ และคุณเป็นสิ่งนั้นคุณเป็นพลังงานนั้นจงใช้พลังงานของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่าใช้เพื่อทำลาย จงใช้เพื่อ support เพื่อสนับสนุน แม่หมอบอก keyword หรือเคล็ดลับหนึ่งนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของ creator หรือผู้สร้าง มนุษย์เราถูกสร้างขึ้นมา มิตินี้ถูกสร้างขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นแบบลอยๆ แต่ถูกสร้างขึ้น ทั้งหมดเลย ทั้งสรรพสัตว์ต่างๆ ทั้งพืชทุกอย่างถูกสร้าง รวมถึงมนุษย์ และการที่มี creator หรือผู้สร้างสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา เขาก็หวังซึ่งประโยชน์อันสูงสุดในระดับจักรวาล พอเขาหวังซึ่งประโยชน์สูงสุดในระดับจักรวาลเนี่ยได้ยังไง ก็คือคุณก็เอามาวิเคราะห์จาก สมมติคนที่สร้างโรงเรียนสักโรงเรียนอย่างเงี้ย เขาสร้างโรงเรียนเพื่ออะไร เขาสร้างโรงเรียนเพื่อให้ความรู้ เพื่อให้นักเรียนที่เข้ามาเรียนได้ได้จบออกไปเอ่อแบบมีองค์ความรู้ ได้มีประสบการณ์ เพื่อที่จะไปใช้ชีวิตจริงๆ โลกก็เหมือนโรงเรียนแห่งหนึ่ง ให้คุณเปรียบ โลกก็เหมือนโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่จิตวิญญาณหลายๆดวงลงมา โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่ ดุเด็ดเผ็ดมัน ดูเดือด ทุกอย่าง แต่คนที่จบถ้าจบได้แล้ว โอ้โห คุณ คุณจะท่องจักรวาลได้แบบ เหมือนมือโปร อะไรประมาณนั้น และถ้าโรงเรียนแห่งนี้ถ้าคุณจบหลักสูตรแล้วเขาจ้างคุณให้เป็น บุคลากรในโรงเรียนด้วย ถ้าคุณทำงานโดยที่คุณไม่ได้หวังหรอกนะ ว่าเขาเขาจะเยินยอปอปั้นคุณหรือเปล่า แต่คุณน่ะทำงานให้ นักเรียนหรือพลังงานอื่นๆบนโลกมนุษย์ใบนี้ได้มีประสิทธิภาพ ได้ผ่านทุกกลไกอุปสรรคปัญหา คุณเป็นกองหนุน คุณเป็นกองเชียร์ คุณเป็นผู้เยียวยา โรงเรียนแห่งนี้ คุณจะถูก support จากจักรวาล หรือ creator แล้วแต่คุณจะเรียก หรือผู้สร้าง หรือเบื้องบนอะไรก็ได้ คุณจะถูก support เพราะคุณช่วยภาคสนาม แค่นั้น ในภาคสนามเขาจะเห็นคุณหรือไม่เห็น แต่เบื้องบนเห็น creator เห็น ผู้สร้างเห็น จักรวาลเห็นแน่นอน ไม่รู้คำพูดที่แม่หมออธิบายไป <laughs> จะเข้าใจหรือเปล่านะ เออบางครั้งก็พยายามอธิบายให้มากที่สุดเท่าที่จะขยายความหรือตี ตีความออกมาเป็นภาษาพูดได้เนี่ย พลังงานของคุณเป็นแบบนั้นแหละ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ในพลังงานนี้ แล้วก็ชื่นชม แล้วก็ขอบคุณที่มีคนแบบคุณอยู่ หายาก และแม่หมออยากให้คุณเป็นบุคคลนี้ที่ ที่พัฒนาไปเรื่อยๆ แม่หมอชอบพลังงานของคุณ ขอส่งพลังงานดีๆให้กับพวกคุณด้วย แม่หมอรู้สึกดีจริงๆแม่หมอรู้สึกดีแม่หมอ แม่หมออยากให้คนแบบคุณน่ะ มีเยอะๆบนโลกมนุษย์ใบนี้ ซาบซึ้งนะพลังงานของคุณแม่หมอบอกตรงๆเลยแม่หมอโคตรซาบซึ้งเลย ยังไงซะแม่หมอก็เป็นเพื่อนของคุณในเส้นทางนี้ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรในอนาคตข้างหน้า คุณคุณผ่านมาได้แล้ว คุณเก่งแล้ว คุณแกร่งแล้ว แต่ถ้ารู้สึกโดดเดี่ยวขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ยังมีแม่หมอ แล้วยังมีเพื่อนๆทุกๆคนที่อยู่ในช่องของแม่หมอที่เหมือนฟังกันแล้วเข้าใจอ่ะ พวกเราไม่ได้มาแบบโดดเดี่ยว มาเป็นกลุ่มมาเป็นกลุ่ม นะ เรามีพันธสัญญาร่วมกัน สู้ๆต่อไป แล้วก็ทำงานของตัวเองให้เต็มที่ ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ หลังจากนี้ชีวิตของคุณสนุก แม่หมอรู้เลยว่าสนุก และความสนุกของคุณมีคุณค่า ไม่ได้ไร้ประโยชน์ ไม่ได้ไร้ค่า ทั้งกับตัวคุณและผู้อื่น เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ